หน่อยรับพี่น้องฟัง
พระเอกพอ่
พี น้องเอ
ตบมือนะพี่น้องตบมือนะ
๋ย นาฬิกาหมุนไปหน้าถึงเวลาหมอลำ
เศร้าเศร้าเศร้าเฮ้ย เศร้าแล้ว
ไม่ยังอ่ะ
พอแล้ว กูแซงแล้วเว้ย
เอา
ลูกล่ำแล้วมาเอาพ่อล่ำอีกตลอดเพ่งมันกับพ่อแห้งแล้วตัวเดียวเนี่ยโอ้ยมึงสิล่ำผู้เดียวมันขึ้นดิ
เอามันมันมันคนหรือคือคือมันแมวพง
แม่นหยังมันกับบ้างกับเพียงนี่ จังไหนจะมาล่ำเฮ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่มึงตายดิมึงจะเอิ้นหาพี่น้อง
เอา
โอ้ย
โอ้
คือว่าแนวนั้น
โอ้ยอุบาทอุพาล้อไว้ล่ะก็ว่าแนวนั้นแล้ว
บ่อยากเขาเสียอกเสียใจดีเลย
เอาแต่มันเสียนี่แหละมันเป็นแม่กูแม่
โอ้ย
เศร้าแล้ว
นาฬิกาหมุนเอา
เชื่อไหลไข่น้อยยังบ่เศร้าอยู่ตะลองแพ่งจากกีแพ่งแล้วมึงนั่นน่ะ
เอาเพิ่นขอ
สิมาล่ำอีก
พี่น้องขอไว้
ให้ขอมัน ฝันเองแก้เองซื่อๆนี่พี่น้องแซงกันสิตายเลย
บ่เพิ่นขอห้อยปานดำเพิ่นขออีหลี
ให้บานดำ
เออ
อืม
ขอมือเหิง
เอาก็ขอว่างหันแล้วเนาะ
ของของวงแรกกันตัว
ขอกันจังขอไม่ไว้ล่ำกันจังล่ำไม่ไว้ไข่ว่าท่านออกมาไข่แต้งต่อตะตะเวนว่าท่านตกดินคุณแม่
อ๋อ
เดินเดินเที่ยงคืนตั้งแต่หลานน้อยๆนั่นเลนน้อยๆนั่นมันนอนหลับอยู่ยังไปปลุกขึ้นมาเนียงกินอยู่วันนี้แม่ อุบาทอุพาล้อ
ลองเมืองเสร็จแล้วครับเหรียญหัวหน้านี่ครับเนี่ย
เอ้ยหัวหน้ากับอุบาทอุพาล้อลูกหลานนี่เท่าไหร่เอาออกมาพี่น้องเอ้ยหลานเคยบักป๋องนั่นน่ะพ่ออีแป้งนั่นน่ะ
อืม
ไม่โจมตู้ซื่อๆเอามันออกมา
โอ้ย มันก็ลูก
จากมันใส่สุดไผ่บุสุดตะมือเหิงบุมันใส่ออกมานั่นน่ะ
ลูกเพิ่นหลานเพิ่นบ้านไหนปฏิเห็นขี่ดีก็ใส่
เอาแต่ลูกแต่หลานอย่าของละบัดผู้อื่นว่าสันกูแต่งตัวตั้งแต่เว้นว่าท่านตกดินมันยาวออกมาหาพี่หาน้อง
แต่งกัน
บ่มีผู้ใดหูจักเจ้าเลยนี่เห็นบ่
แต่ง
มาหัวจ้าจังไหนตั้งหามันก็หัวจ้าไข่ตัวเจ้าสร้างว่าวแท้
อย่าคุย
มาคุยแล้วกูยับพาบ้านหมามันห้องใส่กูวุ่นวุ่นตัว
โอ้ย มันมันห้องไงหยัง
มันเอิ้นนั่นแหละมันหัวจ้ากูแม่
ก็ซื้อบุตรยน
กันซื้อคนแล้ว
ก็จังใด
อ้าวมันเดี๋ยวว่า ย่อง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 คนแล้ว พี่น้องนี่ตั้งอกตั้งใจแต่งเนื้อแต่งตัวมาตะเวนอยากมาเห็นข่อยใจใกล้สิขาดแล้วแม่นบ่พี่น้องแม่นนั่น
สมพลอยากเห็นแน่แจ้งตัวน่ะสามตัวร้อย
ดูถูก รุ่นนี้เขาว่าใส่ดอกสามตัวร้อยเจ็ดตัวร้อยคุณตัวดิ สร้างว่าแค่อ้างตัวลูกตลาดลูกหลานไผ่ก็มีคือกันนะตัว
เอาเจ้ามีลูกอยู่บ่
ไม่สร้างว่าเนี่ยเครื่องโหลคุณตัวกูเต็งตายซื่อๆตัว
ลูกเครื่องโหล
เครื่องโหลคุณแล้ว
ออกเที่ยวเดียวสิ
แม่มึงติบ่มิ่นหมา
โอ้เหรอคุณหนูเนาะ
ใส่ล่ะลูกอยู่ใส่ยะนี่
โอ้
ลุง
เออเอามาเบิง
อืม
เดี๋ยวเขาจะแบ่งเงินมา
มาแข่งกันโลด
แข่งกับบ่ย่านนี่แหละซ้ำมาแพ้ดิให้มันเทิดพอมันมาพุ่น
โอ้
โอ้
ไปอยุใส่ละลูกข่อยไปหากินปลาขอนอยุใส่นอกบัด
แล้ว นั่น คือวางสั่นมา เดี๋ยวมึงส่งมันไปว่าแม่งบ่งกะเล่น
ลาเอ้ย ทองคำ
โอ้โอ้ซื้อทองคำซื้อทองคำ
มาแบน
ซื้อหยังสั่น
ไม่ เขาเอิ้นซื้อซื้อเอิ้นเล่นซื้อทองคำลาทองคำก่อนเธอแข็งออกมาบักละนี่
โอ้ย
นี่ บักบุญหลง
มันหนาวก็ดีใจเลย
ลูกไม่ไงบุญย่อง
บุญหลงไม่ใช่บุญยง
จ้า
เจ้าของแห่งลูกนอนหลับแล้วไปปลุกขึ้นมาคือสิว่าคักเนาะ
อ้าว กะจังสั้นละเนาะ
เฮ้ย
กะยังว่าผ้ามันมาหาเงิน
มันเหงาสิตายห่ามบ่ยิ้มจักเม็ด
ยิ้มก็บ่เป็น
มึงจะเห็นหน้าบุญหน้าบึ้งหลายบักปอบนี่ก็ได้
เอาแล้ว
ตีกันแล้วว่าเนี่ย
ยิ้มเนี่ยเพียง
ยิ้มจังไดล่ะแม่
อ้าวยิ้มยังเถอะ
โอ้
อ่านั่นละ ยิ้มให้พี่ให้น้องเขาสื่นใจยังเห็นนะเห็นอึ้งตึงอึ้งตึงคือแบบแพ้อยากได้เงินหลาย
มันมันมาเนี่ยมันเห็นจังเป็นมันมีความสามารถบ่
โอ้
ป๊าดความสามารถของมันไม่ต้องห่วงดอก เมื่อเช้านี่ คอยอยากให้เจ้าไปเห็น
ยังล่ะ
กินปิ้งไก่มดปิ้งหนึ่ง
โอ้
อยู่พังโคนน่ะนะ
อยู่ข้างโคนนั่นล่ะ
โอ
ความสามารถมันหลายโพดจนได้หามไว้มันยังสิรู้โอชมอีกอยู่หุ่น
้
ประโยชน์
ว้าวเพื่อนว่าร้องเพียงซะได้แม่เดียวเนี่ย
ลูกแพ้นี่นะก๋วยเตี๋ยวหาถ้วยปิ้งไก่อีกสิบ
โอ้
แม่นั่นแล้วมันสีแตกตัวนั่นน่ะ
บอกกันอ่ะพอชลี่
มันว่ามันกินตัวนั่น
เออ
บอกเล่าเนี่ยเพราะเป็นความสามารถแนวนั้นอันความสามารถร้องเพียงสันเดียว
เออสามารถเออ
โอ้
เนี่ย
อัน
ยไม่ต้องห่วงดอก
อันพี่น้องเพิ่นขออันนั่นไหม
พออย่าง
น้ำตาจ้าน้อยไหม
น้ำตาจ้าหน่อย
อย่าเฝ้า
เออ ก็ยัง
ลูกกูก็ร้องได้คือกันเพ่งนั่นน่ะเมื่อเช้านี่ก็ร้องเมื่อเช้า
เพลงหยังเลย
เพลงใดล่ะ
ซ้อมว่าสัน เพ่งศาสตร์
โอ้ โอ้โอ้ยเพลงศาสตร์พอนะ
โอ้ยพี่น้องเพิ่นกับห้องได้เด้อพี่น้องเพิ่นกับห้องได้
เฮ้ยห้องได้ไปหาฟังยากดิมีบ่เพ่งศาสตร์เนี่ยเมื่อคืนน่ะ
โอ้ย
ร้องฟังซะแล้ว ว้าย
ไม่อย่างเงี้ยเนี่ย
ยังมันหัวเป็นตะลอน
อ่ะไม่ต้องเบาหลายเฮาจัดเพลงอย่างเดียวลูกละ
เอา
ยัดเพลงให้
ถอยออกพอเชลี่ผ้าหลานถอยออก
เอา เออเออมามามา
ไผ่สีล่างเนี่ยเนี่ย
ผมนี่ละน้ำตาจ้าน้อย
น้ำตาจ้าหน่อยฮะ
เอ้ยส่วนว่า
เจ้า
เอา
ยศแพ้เจ้าวาสนาบ่ได้ติดตาม แง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดที่สนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย ตีตีมาลีตีตี
ครับว่าพี่น้องคนพ่ออกพ่อใจเสียงห้องว่าจะจ้าพูดอะไร
เฮ้ย
ตายทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ที่โจโลอยู่บัดเนี่ย
แข้งขนาดเลยล่องยังสี่ก็มาล่องล่องเครื่องเครื่องกลางกลาง
เอาปานลูกเจ้าของเป็น
เอ้ย บักลา มึงล่องได้บ่ลูก
ได้อยู่แม่
ล่องได้
อืม
อืมบัดนี้สิได้ล่องเพ่นแข้งบักแพ้ดิ
อืม
นบหาคุณพ่อคุณแม่ได้อลูก
ครับ
อืม
คุณหมาหมู่นั่น
อืม โอ้ย
คันมึงแพ้บักแพ้น่ะทวนผุดพูนตกไกลๆผุนมึงเคยเวิร์นบับจะเถื่อบ่
มันคือที่ตกไก่แท้
ถึงตีนกูนี่นะ
โอ้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันเขาตบมาตีมันปานนั้นตีเนี่ย
ว้ายกูบ่เคยตบเคยตีลูกจักเทื่อดอกเลี้ยงมาผ้าไงนี่ใจให้มากกูตีนยันเราโลด
โอ้
นบหาคุณพระคุณเจ้าหูจักบ่คุณพระคุณเจ้า
บ่แม่
เอ้า บ่หูจักสิ
ครับ
ปนมมือขึ้นกูสิบอก
เออ
ครับ
อนิจจา
อนิจจา
วัฏสังขารา
อุปาทวา
อุปัฏฐวา
ยะธัมมิโน
อุปชิตวา
นิรุชันติ
เตสัง
โว
วู
ปัสสโม
ปัฏ
สุโข สาธุไปดีสมสุขเด้อแม่เด้อ
เอ้า เอ้า ก็ดีสูงสูงแม่ไม่ใช่กูว่าท่านตาย
อ้อ
โอ้ย จะว่าพ่อจะเป็น
กูพามึงว่าให้มึงพากูว่าเดี๋ยวนี้ เนอะ
อ้าวข้าเจ้าก็เล่นเข้ากันแต่แม่ก็ลูกคุณนี่
เอา
โอ้
เอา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 เพลงที่ถนัดนะลูกนะ
บ่ได้เพลงอื่นบ่ได้ต้องเพลงเดียวกัน
เอาไฟบังคับทีเดียวเนี่ย
ครับ ลองเพลงอื่นบ่ได้เด็ดขาดเลย
น้ำตาจ้าหน่อยพะนะลูกละเอาน้ำตาจ้าไงเสียง
<laughs> บ่มีดอกมีแต่ตาจ้าน้อย
เอาจ้าเถ่ากับมีดีละ
บ่มีดอกจ้า
โอ้ยจ้ายังกะล่องรถเขามีความสามารถ
บ่ว่าเลย
นี่ สามารถเดี๋ยวดอกน้องมักลา
ครับ
เห็ดอาหาคือแบบแพ้มึงเห็ดเป็นบ่ดิ
ครับ เป็นอยู่แม่
เออแอวมันมันเห็ดออกแอกออกแอก นั่นนะ
ครับ
นี่นะนี่นะ
เป็นอยู่แม่ ครับ
ขอดนตรีหน่อย
เออเขาบ่เล่นเช้ารถเขาบ่
ดนตรี
เสียใจ
เล่น
คันแม่บ่สั่งห้ามสู้เล่นเด็ดขาด
เอา คือใจดำเอามาฮิตแท้
ดำ
มุ้ยดำพะนะ
บ่ บ่เกี่ยวกัน
ใจดำปานนี้อันนั่นสีดำซ้ำไหนวะ
อันไหนอยู่เนี่ย
ใจนั่นน่ะ สุดสิเล่นขึ้นมาเล่นเดียวเนี่ย
เขาบอกเลยนะ
ไม่ น้ำยางนี่นี่มือขึ้นไปนี่กูว่า
เออ
ว่าใครได้เนี่ย ฮะเอามา ไผ่มักได้มาเล่นน่ะมือกลองดิ มึงไอ้ตีขึ้นมาตีมึงลองไปยุดใส่ล่ะ ฮะมึงกันนะ มึงนะ
เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ
ไม่
เอาเอาเยอะตีให้เราสันเอาเยอะเอา
เนี่ยเอาลูกเอา
หยุดแค่จ้างวาสนาบ่ได้ติดตามแย่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน ปืนสามแปดที่สนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไป หากดาวหนึ่งเธอสวยตึงตรึงใจน่าดู แม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ ส่วนของพี่มาหลายปีละหูจักมักใจ เที่ยวแว่บ้านผู้ใหญ่ ลงกันประจำประจำ มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโกก็ยังดำดำไม่ทักไอ้สักคำเธอช่างทำตำตาตำใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรวดร้าวกระดิ่ง เจ็บใจจริงก็อยากเห็นปืนลั่นไก ทหารหนุ่มหายเวียนเธอก็เปลี่ยนใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้ เลย ติ๊ดตีมาดิติ๊ดติ๊ด
โอ้ เอาละครับ
ใจเย็นเย็นลูกใจเย็นเย็นเอาเงินก่อนลูกเอาเงินก่อน
เนี่ย ซอยลูกเนี่ย
ซอยอย่าง
ลูกอยากได้เงิน
นั่นน่ะ แกแม่อยู่เลยเนี่ย เออเดี๋ยวเอามา
ให้ห้าบาทสดให้ห้าบาททอนสี่บาท
นั่นนั่นนั่นได้อีกแล้วลูกได้อีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เออ บ่เอาดอกอันบ่ทอนนั่นบ่มีเงินทอนดอก เออ เนี่ย
เอ้า
นั่น
รถเก่งอีหลีตัวละลูกเจ้า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตีลูก
ไม่ยังอ่ะ
อยู่ซื้อๆหายาดมก่อน
เอาหายาดมมาอย่างนี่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 คือว่าลูกเป็นวิน
กูพี่วิ
โอ้ย ตายตายตาย
ไม่
แล้วรุ่นลูกเล่าหลายแหม่
โอ้ โอ้โอ้นั่นลุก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 
โอ้ เง่าแล้วเห็นบ่
ลุกลุกลุกมามามา
เงินเต็มมือเลย
มามามาอยู่น้ำเสียงอีสานอยู่น้ำเสียงอีสานอยู่น้ำไม่ไงนกเนาะ
เอ้า
ครับนี่แหละครับความใฝ่ฝันของผมครับ
ครับครับ
อ่านี่โครงการดินในดวงดาว
เออเออได้แล้ว
ว้าว มึงคิดถึงแล้วจี มึงไปอยู่น้ำแม่นอกนั่นนะมึงสิหัวว่านรกมีจริงอ่ะ
คือว่าจากสาร
กูเรียกมาผ้าใหญ่กูผ้ามึงอื่นมึงอยากหยังไปอยู่หันแล้วมึงสิจอยตาย
คือสิจอย
ว่ามันสิแตกเตือนป้นบาทูนแล้ว นั่นเห็นบ่นั่นอีกแล้วจังน้อยเก่ามา เอาแบบได้ เออจ้า
ไม่ไม่ยังคือบอกลูกเขาได้
ไม่มาเบ้าได้จังไหน
ไปไปแต่
ไปอยู่น้ำแม่นองมันอืดมันอยากบักลามึงสิจ้อยตายกินตะปนปะทู่น่ะนะ
เออ
นั่งมือเขาปนหอดเข่งมันผุนไส้
โอ้ย
มาอยู่น้ำกูนี่บ่อืดว่าอยากกูเลี้ยงมาผ้าไงกูผ้ามึงอืดหยังเมื่อนี่ก็คือจะคุยคำไงแท้
ลาบไก่บ่
ดูถูก
นี่ยังสั่น
ซุปบะเขือ
โอ้ยไปไปไปจะพักกันนี้
เบิดเท่านี้แม่นบ่
นี่จังไหนพี่น้องขอแพ่งอยู่มันก็หนังเงินในจังบาท
เราไปอยู่นี้ นั่น
อืม หกสิบขอโทษคุณโต๊ด
อ๋อ
หกสิบบาท มึงเอาเศร้าเดึงนะ อันซี่นี่กูเอา
<laughs> โอ้ของเด็กน้อย
เอาแม่ลูก